สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Crypto News Crypto News ประจำวันที่ สิบ กันยายน สองพันยี่สิบห้า ครับ วันนี้เรามีเรื่องที่เอ่อต้องบอกว่าน่าสนใจมาก ๆ ในวงการคริปโตมาคุยกันครับ เป็นเรื่องของ อี ที เอฟ ตัวใหม่ของ Dogecoin ที่กำลังจะเปิดตัว เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า เอ๊ะ มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันต่างจากที่หลาย ๆ คนอาจจะคาดหวังหรือที่รอคอยกันอยู่อย่างพวก Spot อี ที เอฟ ยังไงบ้าง คือภาพรวมตอนนี้เนี่ยมี อี ที เอฟ ตัวใหม่ชื่อ Rex Osprey Dogecoin อี ที เอฟ หรือเรียกสั้นๆว่า DOJ นะครับกำลังจะเริ่มซื้อขายแล้ว แต่ว่าจุดสำคัญที่ต้องรู้เลยคืออมมันอาจจะไม่ใช่ Spot อี ที เอฟ แบบที่หลายคนคิดนะครับ เห็นข่าวบอกว่า DOJ จะเริ่มเทรดในตลาดหุ้นสหรัฐวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้แล้วใช่ไหมครับ ซึ่งก็นับเป็นกองทุนแรกเลย ที่เจาะจงไปที่meme coin อย่าง Dogecoin โดยตรง เอ่อเรื่องนี้น่าสนใจมากครับ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับว่า อี ที เอฟ ตัวนี้มันเป็นยังไงกันแน่
ได้เลยค่ะ ก็อย่างที่เกริ่นไปนะคะ ประเด็นหลักที่ต้องเคลียร์กันก่อนเลยคือ DOJ เนี่ยไม่ใช่ Spot อี ที เอฟ ค่ะ แต่มันเป็น อี ที เอฟ อีกแบบหนึ่ง เขาเรียกว่า forty Act อี ที เอฟ ค่ะ
forty Act
ใช่ค่ะ ชื่อนี้ก็มาจาก Investment Company Act of ไนน์ทีนฟอร์ตี้ ซึ่งเป็นกฎหมายที่ใช้กำกับดูแลกองทุนประเภทนี้ในสหรัฐค่ะ
อ๋อ ครับครับ เป็นแบบ forty Act อี ที เอฟ แล้วเอ่อการทำงานของมันหรือว่าความแตกต่างกับ Spot อี ที เอฟ ที่เราคุ้นเคยกันนี่ มันเป็นยังไงบ้างครับ
มีความแตกต่างที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ ในเรื่องของกลไกการทำงานนะคะสำหรับ forty Act อี ที เอฟ อย่าง DOGEJ เนี่ยนะคะ กองทุนแบบนี้เขาจะไม่ได้เข้าไปซื้อเหรียญ Dogecoin จริง ๆ มาเก็บไว้นะคะ แต่เขาจะใช้วิธีแบบว่าลงทุนอย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต ไปในพวกตราสารอนุพันธ์ หรือที่เราเรียกว่า derivatives นะคะ ที่มันอ้างอิงกับราคา Dogecoin แทน
อ๋อ derivatives
ใช่ค่ะ อย่างเช่นพวกสัญญา futures หรือสัญญา swaps เพื่อพยายามทำให้ผลตอบแทนของกองทุนมันใกล้เคียงกับราคาจริงของ DOGE มากที่สุด โดยเขาจะใช้ราคาอ้างอิงอย่าง ซี เอฟ Dogecoin to Dollar Settlement Price เป็นตัวคำนวณ เอ็น เอ วี หรือมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุนค่ะ
เข้าใจแล้วครับ
ข้อดีของแบบนี้ก็คือนักลงทุนทั่วไปจะเข้าถึงง่ายหน่อยค่ะ ผ่านโบรกเกอร์หุ้นปกติได้เลย แล้วก็มีกฎเกณฑ์คุ้มครองนักลงทุนที่ค่อนข้างเข้มงวด แต่ก็อาจจะมีข้อสังเกตเรื่อง tracking error บ้าง คือผลตอบแทนมันอาจจะไม่ได้เป๊ะๆเท่าราคาเหรียญจริงเสมอไปนะคะ
อืม ครับ แล้ว Spot อี ที เอฟ ล่ะครับ ต่างกันยังไง
ส่วน Spot อี ที เอฟ ที่หลายคนรอคอยกัน อันนั้นนะคะจะต้องเข้าไปซื้อเหรียญ Dogecoin จริง ๆ มาถือครองไว้เลยในระบบ Custody ทำให้มูลค่าของ อี ที เอฟ มันสะท้อนราคาตลาดของเหรียญแบบตรงๆ เลยค่ะ คล้ายๆกับ Bitcoin Spot อี ที เอฟ ที่กลตสหรัฐหรือ SEC เขาอนุมัติไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นแหละ